สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หนูมาเที่ยวนะคะที่พัทยาค่ะ
มากับใครคะ
มากับเพื่อนนะคะแล้วก็พ่อแม่
แล้วก็แม่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อันนี้คือแขกรับเชิญนะคะวันนี้ แขกรับเชิญนะคะของเราวันนี้ สวัสดีกล้อง ชื่อมีนะคะ ส่วนอีกคนมานี่เลยไม่ อีกคนชื่อพี่มิวนะคะ ไปค่ะเราไปเข้าห้องกันเถอะ อุ้ยเลยห้อง ไปรอในห้องเลยเปิดประตู เอามานี่หนูจะ นี่ค่ะ ว้าวห้องสวยมากเลยนะคะ อุ้ย เดี๋ยวแนะนำทีละโซนเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็เป็นที่วางกระเป๋านะคะ ตรงนี้นะคะมีห้องน้ำอะค่ะ เราหาที่เปิดไฟกันนะคะ เดี๋ยวหาที่เปิดไฟก่อนนะคะ อุ้ยที่เปิดไฟอยู่ไหนอะ อุ้ย อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะอู้สวยมาก เข้ามานะคะ เขามีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ2ผืน มีที่ชั่งน้ำหนักด้วยค่ะ
ดีเลยขอช่างหน่อย
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นอะไรอะคะ อะไรอะไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไดร์เป่าผม อันนี้ก็จะกระดาษทิชชู่ เขามีสบู่ให้เลยนะคะ ก๊อกน้ำนี่อันนี้ก็พรมเช็ดเท้านะคะ พรมเช็ดเท้าเดี๋ยวเอามาวางเลยนะคะ
เช็ดหน้าได้เปล่า
ไม่ได้ค่ะ มันเช็ดเท้า
อืม
เขาบอกว่าห้ามสูบบุหรี่นะคะ ดูชักโครกเขาเป็นสี่เหลี่ยมสวยมาก นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนี่นะคะ ตรงนี้เป็นลายสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้เขาทำเป็นอะไรผ้าเช็ดหน้านะคะนี่นะคะ กระจก อาจจะเห็น แต่หนูปิดไม่ถึงอะค่ะอันนี้มีกระจกหนึ่งเบอร์ ไปดูข้างนอกกันเถอะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกระจกบานใหญ่ยาวเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกาน้ำร้อนนะคะ
เอ๊ะว่าแต่โรงแรมนี้ชื่อโรงแรมอะไรอ่ะ
โรงแรมนี้นะคะ จริงๆแล้วหนูพักแฟตโคโค่นะคะ แต่ว่าแฟตโคโค่เขาปิดบำรุงปิดซ่อมนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยต้องมาพักที่โรงแรมอะไรนะคะ อ๋อแป๊บนึงนะคะ โรงแรมมิดโฮเทลนะคะ โรงแรมมิดโฮเทลนะคะ ก็เครือเดียวกับ แฟตโคโค่ค่ะ ตรงนี้นะคะมีแก้วกาแฟโอ้ก็มีกาแฟให้
อ้าวไปดูไฮไลท์ได้แล้วไฮไลท์
และสิ่งที่สำคัญเราเปิดประตูหาเพื่อนได้ แม่ เลย อันนี้ก็เป็น เตียงนอนอย่างใหญ่เลยค่ะ นาฬิกาไฟฟ้า โคมไฟอย่างใหญ่เลยค่ะ แล้วก็โซฟาที่ใหญ่มากเลยนอนได้เลยค่ะ ก็เป็นโทรศัพท์แล้วก็โคมไฟนะคะ ตรงนี้เป็นโต๊ะ เราสามารถนั่งเขียนนั่งทำอะไรได้อู้อันนี้คือรีโมทนะคะ เขาใส่ไม้ให้อย่างดีเลยอะ อันนี้นะคะดินสอกระดาษทิชชู่ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อเลยนะคะ อู้ ข้างนอก อู้ วิว อันนี้ไม่ใช่วิวทะเลนะคะ แต่ก็เป็นวิวโรงแรมต่างๆ นู่นทะเลอยู่ตรงนู้นค่ะ ทะเลอยู่ตรงนู้น ว้าว ทะเลสวยมากเลย เดี๋ยวคืนนี้นะคะ เราจะไปที่ชายหาด ไปกินข้าวก็เล่นทรายกันนะคะสำหรับวันนี้น้องนีราพาเพลินขอจบคลิปเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมติดตามช่องน้องนีราพาเพลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย